วู้ฮู
รอแป้งอยู่เลย
้
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เนี่ยพี่แป้งเจอเกมใน Roblox แปลกๆนี่ก็คือทางเลือกของรางรถไฟนั่นเอง
อะไรคือทางเลือกของรางรถไฟ
เย่แย่
มันเป็นยังไงนี่
อ่ะ นี่เราอยู่บนดวงจันทร์เหรอ
เฮ้ย อยู่นอกโลก
เอาล่ะแมตช์แรกตอนนี้ทุกคนถูกลักพาตัวมาที่ดวงจันทร์และดูเหมือนว่าทุกคนจะถูกมัดไว้ที่รางรถไฟดูสิว่าใครจะอยู่ใครจะไปในรอบ
อาจจะ อ๋อ
งา
นี
รอบซ้อม้รอบซ้อม
อาขอชีวิตหน่อยสิคะช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม
ช่วยด้
่
ไป
วย
ฉันไม่อยากตายฉันไม่อยากตา
ด้วย
ว่า
เราไม่อยาก
อย่าทำผมเลย
ย
ไปเลนซ้ายไปเลน
ได้โปรดอย่าทำฉันเลย
ทำ
ซ้าย
ดูสิฝั่งนี้มีคนตั้ง
ฉัน
เฮ้ยเขาสับโอ้โหไม่ไม่นะโอ้
เยอะ ไม่
no
เย้เรารอด
โอ้ชีวิตคนอ่ะ
โอ
เย
ไม่
้
ื่อ
โอ้ no
ดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้จะช่วยรางรถไฟฝั่งที่มีคนบริสุทธิ์เยอะที่สุดส่วนอีกฝั่งนึง้เนี่ยจะเป็นคนเลวนะคะผมเพราะว่ามีอีวาอยู่หนึ่งในนั้นอ่า
โอ ใช่ที่ไหนอะ
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณนะขอบคุณมากนะเธอ
ขอบคุณเหมือนกัน
เอาล่ะเราเลือกอาชีพ
อุ๊ยอะไรอ่ะ
เอาล่ะและต่อไปถ้าเกิดว่าใครที่ได้อาชีพจะอยู่ในฝั่งของคนที่มีอาชีพเจ็ดคนส่วนถ้าใครที่ไม่ได้อาชีพคุณจะไปอยู่ในฝั่งของคนธรรมดาธรรมดาเฮ้ยฉัน
กันเถอะ
อุ๊ยแล้วมัน
จะเป็นนักดับเพลิง
แล้วมันกระโดดแบบโอ้โห
โอ้กระโดดแบบไร้แรงโน้มถ่วงอะรึบอุ้ยถ้าเกิดว่าเรากระโดดพลาดเราจะไม่ได้อาชีพทันที
อุ้ย
เฮ้ยผม
เลย
เริ่มใหม่เลย
ผมจะเป็นคุณครู
ราชาโจรสลัด
ไม่ไม่ได้ไม่มีมีมีไหม
ไม่มีตอนนี้เราต้องค่อยๆเออโอ้ยทำไมการเป็นนักดับเพลิงนี่เป็นช่างยากจริงๆก็เพราะว่านายเนี่ยจะต้องคอยหลบไฟนะสิไฟอ่ะจากแบบว่าเวลา
เอ้า เว็บขบติดก็ไม่ได้
วู
เกิด้เพลิงไหม้มันจะอันตรายมากเฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์เพื่อนๆ
โอ
เย้
้
โอ
ฉันเป็นนักดับเพลิ้งฉันเป็นนักดับเพลิง
เย
ผมผมเป็นผู้ว่างงานผมเกาะพ่อแม่
้
ฉันฉันเกาะชามั่วอีกทีนึง
ไอ้ยผมเป็นคุณครูอาจจะ
เอาเรามาดูซิว่าระหว่างคนที่ถูกมัดไว้บนรางรถไฟเจ็ดคนที่มีอาชีพสำคัญสำคัญบนโลกนี้กับคนธรรมดาธรรมดาเขาจะเลือกใครให้มีชีวิตรอดต่อไปกันแน่เออฉัน
คนที่มีอาชีพ
ช่วยเรา
จะเลือกใครดีฉัน
อะไปเถอะ
ด้วย
จะเลือกใครดี
ไม่
ว้าว
อย่าทำ
ไม่นะ
ทำไมเลือกคนที่
เรา
ไม่นะ
ทำงาน
ไม
ไปหรือเป่ล่า
ทำไมเลือกคนที่ทำงาน
เรามันมีอาชีพหมดเลยเธอเปลี่ยนใจได้นะ
ได้โปรดได้โปรดยกกลับไปเถอะฉันฉันถ้า
ว้า
เฮ้
เกิดว่า
โอ้โ
เฮ้
ไฟไหม้ฉันจะช่วยบ้านเธอนะ
ห โอ้โห
เขาเรียกว่าให้โอกาสคนที่ยังไม่มีอาชีพ
เวลาแล้วตอนนี้ถึงเวลาการเก็บสมบัติวู้ฮู้ด่านต่อไปเนี่ยบนรางรถไฟจะให้คนที่มองโลกในแง่ดีห้าคนอยู่รางฝั่งซ้ายส่วนสิบคนมองโลกในแง่ร้ายนะคะจะอยู่รางฝั่งขวานั่นเอง
เฮ้ยผมมอง
ฉันเป็นคนมองโลกในแง
ฉันมองโลกในแง่ร้ายแล้วกัน
ผมเลือกผมเลือกมองโลกในแง่เงิน
่แง่ไหนก็ได้ <laughs> ฉันเลือกเอ่อมองโลกในแง่ดีละกัน ฉันเลือกหน้ายิ้มรัวๆ
ฉันเลือก มองโลกในแง่ขิง
ฉันมองโลกในแง่เงินเหมือนกัน
<laughs>
อ่ะ
เอาละ
เอาละ ฮ่าฮ่า
เฮ้ย และตอนนี้เราได้ทำการจับคนมัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งหนึ่งจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นคนที่เอ่อชอบเงินนะครับผม
ฉันชอบเงินน่ะ
ชอบเงินนายชอบขายตา
เอาล่ะ
ฉัน
แง่ดีเหรอตายซะ
เฮ้ย
อย่าทำฉัน
<laughs>
และดูเหมือนว่
แง่ดีเหรอ
เฮ้ย
า
เอา
เขาโยกกลับมา
ไม่นะไม่คุณทำอย่างนั้น
และดูเหมือนว่า เธอคนนี้ได้เลือกแล้วครับ
ไม่ ไม
อย่าทำฉันเอออ่า
เขาเลือก่ที่จะ ฆ่าคนที่มองโลกในแง่ดีแง่แง่เงินแง่เงิน
เกลือ แค่เก็บสองบาทเอง
ไปเลยไอ้พวกแง่เงิน
เก็บสองบาทก็โดนเหรอ
โห
เออ
เขาเลือกคนที่แบบมองโลกในแง่ร้ายนะคะให้โดนรถไฟทับ
เอาล่ะ
เอาละครับและด่านต่อไปนะครับผม
เขาต้องการ
รางรถไฟฝั่งซ้ายคือครอบครัวของเขาและรางรถไฟฝั่งขวาคือ ไอ้ป้าข้างบ้าน เราต้องทำการเอ่อพิมพ์ชื่อของเรานะชื่อในครอบครัวของเราคือ สล็อต
เฮ้ยเดี๋ยวเขารู้คุณเป็นใคร
แมนแมนคุยกัน
ผมผมผมต้องการเป็นเป็นวัวของเขาอ่าอ่าโอเคมามาเลือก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 ต่อแถวต่อแถวอ่ะเขาต้องการ
อุ๊ย ต่อแถวต่อแถว
สวัสดี สวัสดีจ้า
อ้าว
เอาละตอนนี้ฉันจะเลือกนะคนที่เป็นครอบครัวของฉันเนี่ยฉันจะเลือกและเอาไปไว้ตรงรางรถไฟนั่นคือคนสำคัญ
ครับ
เฮ้ยเขา
เออ เอ๊ะ คุณคือครอบครัวของฉันหรือเปล่าไม่
เขาเลือกใครอ่ะ
เธอล่ะใช่ ฉันเป็นครอบครัวของเธอจริงๆนะไม่จริงฉันเป็นญาติของเธอก็ได
นี่ฉัน นี่ฉัน
้
ไม่เอา
ซุปปี้อ่าเป็นน้องสาวตัวปลอม
นี่อันนี้ทำไมแน่เลยเนี่ย
เออ
ส่วนอีกคนหนึ่ง
เมน
ไม่ใช่ผมอันนี้
อ่าเฮ้ยพี่ไหมเป็นครอบครัวของเขาและ
เฮ้ย
เฮ้ย
ฉันล่ะ
ครอบครัวเต็มแล้ว
ฉันอะ
หมดเต็มแล้ว
เจอครอบครัวเต็ม
ไม่เขากลัวเต็มแล้วเหรอ
ว้า
ไม
ย คุณป้
่
ครอบครัวเต็มแล้
า
เอาแล้วผมอ่ะผมที่
ว
ฉันโดนจะสวยขนาดนี้
ลงไปเลยลงไปอยู่ที่รางรถไฟเลยจ้า สิ
โอ้ผมอุตส่าห์เป็นวัว
น่าฉันเหมือนแม่ของเธอจะตาย เอาเรามาดูกันดีกว่าว่ารอบนี้ใครจะรอดหนึ่งในนั้นเป็นครอบครัวที่น่ารักสี่คนแต่อีกหนึ่งในนั้นจะเป็นเอ่อป้าข้างบ้านที่คอยนินทาซุบซิบ
สเต็ปบัต
ฉันคือพรชัยนะ
ได้โปรด เอส โอ เอส
เออ ฆ่า ฆ่าพวกมันเอง ฆ่าครอบครัวตัวเอง เอ้า มันโยกกลับมา
เอาละครับผม
ไม่อย่าทำผม
รถไฟวิ่งมาแล้ว
ตอนนี้ถึงเวลาแล้วใครจะอยู่ใครจะไป
มาอย่าฆ่าวัวเฮ้ยเอา
ได้โปรดมันโยกไปโยกมา
เอาไม่ทันโอ
โอ้โหมันโยก้กลับโอ้โหื
เกล อ
เพื่ออะไร
กระจายกระจา
เขาโยกไม่ทันไง
ย
โยกกลับไม่ทัน
โอ้และแล้วเขาก็ได้กำจัดป้าข้างบ้านที่คอยซุบซิบนินทาเข
ใครคือพรชัย
ผมผม
า พอถึงด่านต่อไปด่านคัดเลือกนี่คือด่านเก้าอี้ดนตรีใครที่อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายจะถือว่ารอดจากที่นี่เฮ้ย
ได้ เอาละ
เฮ้ยแล้วสล็อตเกะกะมากเลย
เมื่อเสียงดนตรีปิดลงนายจะต้องวิ่งเข้าไป
เอา
ได้รู้
แวบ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 
เก้าอี้อยู่เก้าอี้อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันฉันฉันเฮ้ยฉันขอ
อ๋อ เอาเอาเอามัวแต่ลอย
แล้วมันลอย
เอาไอ้นี่กระโดดไหนด้วย
มัวแต่ลอยมัวแต่ลอย
มันลอยมันลอยนานมันลอย
เราอยู่บนดวงจันทร์ไงเราอยู่บนดวงจันทร์
เออมัวแต่ลอย
เฮ้ยทุกคนสังเกตเห็นป่าวว่ารอบข้างของเรานี่เหมือนเป็นฟาร์มนะพี่ไม้เหลือไอ้หนูอันหนึ่ง
เออเอ้ย
อี
เอาชาโม่
เย้
เอ้
ชาโมคุง
ย
แอมโมคุง
ไม่เจอเก้าอี้ถูกคัดเลือกออกไป
แล้ว แล้วทำไมต้องกระเด็นไปอยู่หน้าคว่ำตรงนั้นก็ไม่รู้ด้วยนะ
วิฮี
เฮ้ยสล็อตผมเรียกสล็อตแล้ว
หาเก้าอี้เอ้ยเว้นที่ให้เพื่อนด้วย
อันแน่
เฮ้ยพี่กีดแป้งพี่ไม้จุ๊บแจงอยู่ด้วยกันหมดเลย
เฮ้ยแถวด้วยกัน
เฮ้ยเลี้ยงว่า
ครับ
หมดเลยนี่
เลี้ยงว่า
เลี้ยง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  ไปกันต่อฮะเก้าอี้ดนตรียังคงไปเรื่อยๆเต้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 
ติดติดเออ
ฉันรอด
แน่
ฉันรอดไอ้นี่
เอาโดนโดนโดน
ไอ้นี่บินไอ้นี่บิน
ก็เออก็มัวแต่ลอยอะ
เอาล่ะดูเหมือนว่าเราจะคัดคนออกไปได้เยอะพอสมควรแล้วและยังไม่พอเธอคนนี้ยังอยากคัดคน
โอ้
เออ
ออกไปเรื่ อยๆพี่กิต
เย้
เออเอาจุ๊บแจงจุ๊บแจงโอ้โหจุ๊บแจงไปกระโดดทำไม
พี่แจงถือมีโกรธพี่ไหมอ่ะอะไรอ่ะ
ฉันบอกแล้วว่าอย่ากระโดดแรงโน้มถ่วงมันจะทำให้เธอแบบไม่ได้เรื่อง
ยังไม่ได้โดดกระโดดเอง
บึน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 รอบนี้เราจะคัดเหลือเพียงแค่ห้าคนเท่านั้
เออ
นฉันอยู่ตรงกลางเองเพื่อนฉันอยู่ตรงกลางเองอ้า
เฮ้ย
สุดยอด
นี่เรานี่มันสามคนเลยนี่หว่า
เอ้ยว่ะ
ใช่นี่คือโฉมหน้าของคนที่รอดชีวิต
แต่ยังไงก็ต้องเหลือคนเดียวอยู่ดีนะเพื่อนนะ
เฮ้ยบ้า เราจะรอดไปด้วย
เราจะต้อง
เอ้
กันอ้า
รอด
พี่กิตพี่กิต
ยเอ้า
ฉันอุตส่าห์เหลือที่ให้แล้วพี่ไม้มึงแย่งที่ฉันทำไมฉันไม่เข้าใจ
เฮ้ย
ไม่ต้องตั้งกลาง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ตอนนี้คุณต้องเลือกนะครับเก้าอี้ได้หายไปคุณจะขี่ตัวอะไรพี่
ทุกที เฮ้ยอะไรอ่ะ
แรบบิท
ไม้ขี่มนุษย์
กี่มนุษย์
โอ้ผมขี่กระต่าย
พี่ไม้ขี่มนุษย์ ดูพี่กิตดิ
ผมกี่คน
น่าสงสารอ่ะ
พี่กิตขี่ไก่
กระต่ายไม่ใช่แรบบิท
เฮ้ย
โอ้โหอะไรเนี่ยเหลือสามมัน
บึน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  และบัดนี้เหลือเก้าอี้เพียงแค่สามตัวคนที่รอดชีวิตจะ
โอ้ โอ้ ย
อันหนอ
คือ
เฮ้ย
พี่ไม้พี่กิตและสาวคนหนึ่งยังไม่พอครับ
เออ
ว่ะ
เก้าอี้จะถูกถอดออกและเหลือเพียง
อากิต
เอา
แค่เอ้ย
อ้าว
แล้วใครเป็นม้าน่ะใครเป็น
เอาคุณเป็นม้า <laughs> ผมเป็นคนผมเลือกคนผมเป็นคน
เอ้าเดี๋ยวนะสรุปว่าพวกเรารอด
คุณต้องตัดสินใจเลือกว่าจะเลือกรางที่มีสิงสาราสัตว์หรือรางที่มีมนุษย์หนึ่งคน เฮ้ย
อ๋อผมผมเลือกคน
เฮ้ยคุณจะฆ่า
เออฉันเลือกไม่ถูกเลยค่ะ
ก็เลยกลายเป็นคนเหรอ
คุณจะฆ่าสัตว์
ฉันเลือกไม่ถูกเลยว่าจะจะจะทำอะไรดีจะช่วยใครดีคะ
หรือฆ่าคน จะฆ่าสัตว์หรือฆ่าคน
เอาละครับตอนนี้รถไฟมาแล้วนะครับ รถไฟมาแล้วรอลุ้นกัน
เฮ้ยเขาฆ่าคน ฆ่าคน
สามสองหนึ่ง
ฆ่าคน
<laughs>
อ้าว
เออแสดงว่าเขารักสัตว์อ่ะ
อืม
พี่ไม้
เก็บไปกินเหรอ
มีค่าน้อยกว่าสิงสาราสัตว์
ไม่แล้วเขานับเขานับตะกิดเป็นสัตว์เหรอ
โอ้กระเด็นไปนู่นเลย
เอาเมื่อกี้ผมเป็นกระต่าย
เย้และแล้วคนที่รอดชีวิตก็คือ EVA gamer และสาวผมหยิก
เย้
เอา EVA Gamer เป็น onlooker นะครับผม
เอ้า
ด่านต่อไป
เฮ้ยอีวา
เอ้ย
ด่านนี้ดูคนโยกหน้าตาคุ้นๆ
เฮ้ย
ผู้กุมชะตา
พี่กิตช่วยเราด้วยพี่กิต
อาพี่กิจจะต้องเลือกจากจิตวิญญาณของตัวเองนะ
ผม่คือผู้กุมชะตา ผมไม่รู้ว่าคุณอยู่แถวไหน
ห้ามเลือกจากการเป็นเพื่อนเข้าใจไหม
ผมไม่รู้ว่าคุณอยู่แถวไหนครับ ผมบอกเลย ผมไม่เห็น
อุ๊ย
เอาล่ะถึงเวลาเลือกอาชีพ
เอาล่ะไปเอาอาชีพดีกว่า
อันนี้ผมไม่ต้องเลือกนั่นเนี่ย
เราจะมีงาน
เอาล่ะครับ และรอบนี้กติกาของเราก็คือจะมีหกคนที่มีอาชีพและสิบสามคนที่ไม่มีอาชีพนะคะเป็นแค่บุคคลธรรมดาทั่วไปเขาจะเลือกอะไร
แหมตายตลอดเลย
ต้องติดตามชมตอนต่อไปคร
เฮ้ยั
บ
ล่ะถึงเวลาชะตากรรมอยู่ที่มือผมแล้ว
เรามันมีอาชีพพี่กิตอย่าลืมนะว่าพวกเราช่วยโลกได้เพราะว่าหน้าที่ของเรามันสำคัญ
มาผมอยู่ข้างล่างมา
แล้วพวกเราช่วยโลกไม่ได้เหรอเราก็เรียนได้นะ
แต่นายยังไม่ได้เรียนไง
ใช่
ทำไม
พวกเรามี
ทำไมนอนอยู่ฝั่งนู้น
เรามีคนเยอะกว่าด้วยอะเรามีคน
<laughs> ผม
นี่
เยอะกว่าด้วยพี่กิตจะเลือกใคร
เรียนอยู่
ดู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 อีโมจิคอนผมเนี่ย
พี่กิต
พวก
เอาละ
ห้าม
ผมทำ
ครับตอนนี้
เลือก
ประโยชน์ได้นะ
พี่กิตจะต้องเลือกแล้วนะครับ
ผมทำประโยชน์ได้มากครับผม
เฮ้ย
บุคคลพวกนี้
พี่กิต
เฮ้ย
พี่กิตอย่า
ดูอีโมจิคอนผมหน่อยรถดูรถผม อือกัดปากนิดนึง
อ๋อ
พี่กิตเลือกที่จะเซฟพวกเรา
เย้
อ่าเราต้องคนมีอาชีพ
ไว้ พวกเราจะรักษาอาชีพนี้ไปจนวันตาย
เย้
วู้
กัดปากโชว์เลย
ต่อไป มีเจ็ดคนที่เอ่อ
จนหรือรวย
จนและรวยและอีกสิบคนที่จนและรวยอ้าว
อ้าว ก็อยู่
รวยหรือจนไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
รวยหรือจน
เอาแสดงว่า เรายังไม่รู้ไงว่าใครจะได้เป็นคนรวยคนจนที่อยู่ขบวนไหน
เฮ้ย ผมขอไปยืนดูพวกคนได้
เก็บเก็บเก็บ
เฮ้ยเดี๋ยวมาดูเร็วดูมาดูดิ
พี่โมทำอะไร พี่โม
เฮ้ย แย่งกันแย่งกันเหรอคุณแย่งกันเหรอ
พี่โมกิน แน่นอนตอนนี้พวกเราทุกคนต้อง
พี่กิต
ฮะ
ทำการเก็บเงินให้ได้เยอะๆถ้าเราเก็บเงินเยอะเราจะกลายเป็นคนรวยใช่ไหม
แจงอะ
คุณรวยไง
แต่แจงอะมองโลกในแง่ดีเวอร์เลยนะ
น่าจะใช่
ไอ้นี่นี่ไม่รู้เลยว่าเป็นคนจนหรือคนรวยนี่ไม่รู้กัน
คนบอลโลกในแง่ดีแต่เธอไม่เก็บตังค์แสดงว่าเธอจะไม่ได้เป็นคนรวยนะจ๊ะ
หรือแค่ว่าเราไม่เก็บตังค์เราเก็บตังค์ที่มันแพงที่สุดต่างหากล่ะ
โอ
เอ๊ฉันเก็บตังค์แต่ที่มันมีแสงแสงเนี่ย
้ โอ้แป้งไปเก็บนู่นเนี่ยยันยันต้นกระบองเพชรอ่ะ
โอ้
<laughs> ใช่ ฉันกะว่าจะเก็บต้นกระบองเพชรไปขายด้วยเนี่ย
ว้าว
นี่ เราเราเก็บเองด้วยเป็นไงล่ะ
นี่ฮะ
นี่ไม่ให้คนอื่นเก็บ
เก็บทำไมเก็บเพื่อ
เราไม่ให้คนอื่นเก็บเรา
เฮ้ยผม
เราจะเก็บ
เก็บเอง
เจอเหรียญม่วง
ทั้งเงิน เงินสีเงินสีทองทุกสีเลย
พวกนาย
ฉันก็เจอเหรียญม่วงฉันมีตังค์อยู่พันสี่สิบ
ใน ชะผมมีพันสี่ขอโทษนะ
ครับผม
มีสามร้อย
เกินไปหรือเปล่าเฮ้ย
ขอโทษทีนะ
นี่คนรวยนะ
จนจัง
ค่ะและตอนนี้พี่กิตจะต้องเลือกแล้วว่าถ้าเกิดว่าอยู่ใน
เรา
อ้าวคนจนหรือคนรวย
สถานการณ์สอง สองอย่าง
ถ้าคนรวยทิ้ง
คุณจะเอาคนไหนให้รอดครับ
ฉันรวยฉันจะเอาเงินติดสินบน
เลือกใครดีนะ
พี่กิตเราเราจะเอาตังค์ไปแบ่งกัน
โยกก่อนเลย โยกก่อนเลย
พี่กิตเราจะเอาตังค์ไปแบ่งกันพี่กิต
เฮ้ย
กัดปากก่อนหนึ่งทีอืม
นี่ ฉันบอกเลยว่า
พี่กิต
คนรวยเนี่ยนะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งที่โลกมันสลายไปแล้วเนี่ย
เอาคนจน
เงินอาจจะใช้อะไรไม่ได้แล้วก็ได้นะอ้า
ฆ่าคนจน
อ่า
<laughs>
ตายอีกแล้ว
พี่กิต พี่กิตค่ะคนไม่รวยอย่างนั้นเหรอ
ฆ่าเขาจัน อืม
เราจะเอาไปแบ่งกัน
นาย นายนี่มันเห็นแก่เงินจริง
อ้าว นายก็นอนอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่
ๆใช่
อ้าวนายนายก็เป็นคนรวยนี่หว่า
ถ้าเป็นฉันฉันจะช่วย
อ๋อ
ที่พี่กิจช่วยเพราะอะไรรู้ป่ะพี่แป้งเขาจะติดสินบน
เพราะว่า
เออผมต้องการ
มาครับถึงเวลาการเป็นครอบครัวพี่กิตแล้วเราจะไม่บอกว่าเราเป็นอะไรนะและเดี๋ยวให้พี่กิตเนี่ยทำการเลือกเอง
อ้าวคุณสุ่มมาดีกว่าเออคุณไม่ผมไม่บอกผมไม่บอก เออ
ได้เลย
ผมผมไม่ดูด้วยผมไม่ดูด้วยนี่นี่ไปแอบไปแอบก่อนไปแอบก่อน
เจมบอกตรงๆเลยนะว่าคนที่เป็นญาติพี่กิจได้นั้นต้องเป็นคนที่สวย
เฮ้ย อ่ะ
ตึงดึง
หมดเวลาแล้วครับผมใครจะเป็นญาติผม อ่
ผม
เอาล่ะ
า
นี่แหละ
ครับ
ที่จะเป็นญาติ
โอ้พรชัยรู้เลยว่าใครเนี่ยฮะ
<laughs> ต้องใช้ไก่พันอ้อยอ่ะ
พี่กิตจะต้องเลือกครับ
ครอบครัวคุณ
ว่าอยากจะให้ใคร
พี่กิจดูแค่หน้าก็รู้
เป็น
เฮ้ยคนนี้อะไรเฮ้ยไม่เอาคนนี้ไม่ใช่ญาติผม
สวัสดีค่ะ
เอาอันนี้ใครวิ่งไปไหน
ไอ้คนนั้นคนนั้นวิ่งไปไหนอะคนนี้วิ่งไปไหน
วิ่งไปก็ไม่ใช่ อันนี้ไข่ไม่เอาไม่ใช่ อันนี้ใครอ่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ยไอ้ฟันเหล็กไอ้ฟันเหล็ก
<laughs>
<laughs> ไอ้ฟันเหล็ก
สวัสดีครับ
ไม่มีเอา
ผมคืออะฮะ
<laughs>
ผมคือสัตว์ของคุณนะ
โอ้ผมไม่เห็น
ไอ้พรชัย
โอ้โหตาหัวเขียวๆ
แย่มาก
ผมคือนกแก้วของคุณเนี่ย
ไหนผมไม่เห็นชื่อคุณนะไม่ขึ้นชื่อ
ตัวขาวผ่องเป็นหยองใหญ่แบบนี้
ตัวขาวผ่อง
คุณเนี่ยคุณบอกว่าไม่เลย
โคตรตลกอ่ะ
เอาละครับเราได้ทำการ
<laughs> พี่กิจช่วยครอบครัวตัวเองด้วย
เออ
มัดทุกคนไว้
ค่ะ
เฮ้ยผมเปลี่ยนรถไฟใหม่อะรถไฟแบบทันสมัย
แล้ว คนที่เป็นญาติของคุณกับอีกสองคนที่เป็นญาติของคุณด้วยแต่ว่าอยู่รวมกับประชาชนธรรมดา
อ้าว
คุณจะเลือกใคร
มันปนกันมั่วไปหมดเลยเนี่ยญาติเยอะตอนนี้
<chuckles> พี่กิตอย่าทำครอบครัวเราเลย
พี่กิตโยก
พวกเรา
ครอบครัวเรา
ไปโยกมาโยก
คือ
อยู่เยอะนะ
ไปโยกมาโยกไปโยกมา และตอนนี้นะครับ
ครอบครัว
รถกำลังมาแล้ว
อ้าวโยกกลับไม่ทัน
ยา
<laughs> โยกกลับไม่ทัน <laughs> โยกกลับไม่ทัน
เรียบร้อยเลยหลุดฉากหลุดฉากด้วย
ให้ตายเถอะ
โอ้ยโยก
ผมโยกกลับ
ฉัน
เลย
ไม่ทัน
ตาย
<laughs>
ผมโยกกลับไม่ทัน
เจ้าช่วย
ด้วย
อุ๊ย
อันนี้เหมือนเดิมเลยปะ
อันนี้เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
เฮ้ยแต่ผมรอดู
ใช่นะ
เอาพี่แป้ง
พวกคุณ
พี่แป้งผมหายไปไหน
อ่ะ หลังจากที่ฉัน
เฮ้ย หัวล้านไปเลย
ได้โดนพี่กิตเอารถไฟชนฉันตอนนี้ฉันก็ได้หัวหายไปแล้ว
เอาโอ้ทันไหมทันไหมทันไหม
แล้วล็อตนายหายไปไหน
น่าจะชนแรงเกินไป
นายหัวล้านเหรอ
ใช่ชนจนวิกหลุดเลย
เอาไม่คนคนนั้นวิ่งมาไม่ทันโอ้โหกระเด็นไปไกลนะคนนั้นน่ะ
อุ้ยสล็อตก็หายด้วยนะเนี่ย
โอ้สล็อตหายไปเลยอ่ะ
นายนายเหลือแค่นั้น
ใช่ครับผม รึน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 
โลดเลย
ต้องบอกเลยว่าด่านนี้เป็นด่านที่ เอ่อเก้าอี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเหลือน้อยเต็มทน แต่ว่าทุกคนก็ยังมีเก้าอี้นั่งอยู่ มีคนหนึ่งที่หาเก้าอี้ไม่เจอครับ อย่าไปสนใจ
เขาบอกว่า
กิจครับ
เขาเราจะหาแค่คนสุดท้าย
กิจหาไม่เจอครับ
เขาบอกว่า
เต้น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 
เย
เอ๊ะ
อ่ะอ่ะ
้
ผมอยู่ที่ว่าพวกคุณเลือกสัตว์อะไรมากกว่า
อ่ะอ่ะ
เฮ้ย
คุณจะทันถึงตอนเลือกสัตว์หรือเปล่า
วู
นั่นเด็
้ และตอนนี้ด่านเก้าอี้ดนตรีเหลือเพียงแค่ไม่กี่อันเท่านั้น
จะได้ถึงหรือเปล่า โอ้แฮ่แฮ่
จุ๊บแจงไม่ทัน
โอ้ยจุ๊บแจงหายจุ๊บแจงหาย
ตาย ฉันยืนกว่าคนนี้อีก
พี่โมพี่ไม้ พี่โมพี่ไม้เหลือแค่เรา
เอาล่ะ
ไปเดี๋ยวเวลาเลือกสัตว์แล้วครับ
เราต้องกำจัดสาวชมพูออก
แล้วนายจะเป็นอะไร
เราต้องกำจัดสาวชมพูออ
เอาชมพูออกชมพูออกพี่
วัว
และเออ
ก
อันนี้ต้องอันนี้ต้องเลือกสัตว์ครับผมคุณเลือก
เอ้า
ก็เหลือไก่ไง
สัตว์อะไรกัน
ไก่กัน
ออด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 
เนี่ยชมพูตายแน่นอน
ออดออด
พวกเราเป็นแก๊งแก๊งสิงสารสัตว์
อ่ะ
เอาละครับเอาละครับตอนนี้
เลือกให้ได้พวกนายเลือกให้ได้
ถึงเวลาเอ้ยยับ
อ้าวทำไมไม่
อุ้ยอุ้ย
อ้าวสุดยอดพี่โม tag team
ได้
ยู
ถึงเวลาแล้ว
ฮู และตอนนี้พวกเราอาหารแสนอร่อย
หมูไก่
หมูว่าไก่
ถูก
อร่อย
หมูว่าไก่
ถูกมัดไว้ถ้าเกิดว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายบนโลกใบนี้ของพี่กิตแล้วพี่กิตจะเลือกช่วยใครระหว่างหมูวัวหรือ
หมูไก่วัว
ผู้หญิง
คนสาวสวย
อยากกินหมู
นายจะเลือกใคร
ผมหิวหมู
นายต้องสายสวยแน่เลย
ปาก เขากัดปากทำไม
ฮะ
ผมกัดปากผมอยากกินหมู
ไอ้เขากัดปากอ่ะเขากัดปาก
เขาเขากัดปากอยู่
ผู้หญิงคนนั้นเขาทำหน้าอ้อนพี่กิตด้วยอ่ะ
ไม่เอาแล้วเอาเจอเจอเจอ
เออ
เฮ้ยยังไงยังไงแล้วพี่กิตเลือกที่จะฆ่าผู้หญิงและอยู่กับหมูและ
เอาตรง
เออ
วัว
ผมพร้อม
ไอ้กิจชอบหมูกับวัวไง
หิวเหรอ
หิวเนี่ยไม่เชือดไม่เชือด
หิวน่าจะหิว
โคตรแย่เย้และแล้วพวกเราก็สามารถรอดมาจากรางรถไฟนรก
โอ้เย่
โอเคค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับวิธีการเลือกบนรางรถไฟในครั้งนี้นะคะต้องบอกเลยว่าอุ๊ยแต่ละด่านเนี่ยค่อนข้างที่จะบีบหัวใจจริงๆนะเพราะว่า
<laughs>
ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าเป็นเราจริงๆอ่ะเราจะเลือกสับทางไหนนะคะและเกมนี้เนี่ยก็เป็นการวัดความคิดของเราด้วยว่าการตัดสินใจเราจะเป็นยังไงเนาะเฮ้ยมีคนมีคนดิ้นมีคนดิ้น
เอา ชาโม่ชาโม่เป็นคนเลือก
อ่ะพี่โม
ชาโม่เหรอ
อ่ะ
เฮ้ยพี่โมเป็นคนเลือกเหรอ
โย พวกนายอยู่แถวไหน
เราแถว
เราอยู่แถว
ไม่บอก
ตรง
ขวา
ให้พี่โมเลือกแล้วกันว่าพี่โมจะเลือกคนเยอะหรือคนน้อยเอาแค่นี้พอ
อยู่ที่ชาโม่เลือกแถวตรงหรือแถวเลี้ยวอ่ะ
ไม่เราอยู่คนละแถวกันเลย
แถวแถวเลี้ยวอ่ะแถวเลี้ยวอ่ะ
เอาละครับพี่โมเลือกแถว
โอ้ no ไม่
พี่โมเลือกคนเยอะ
กินเลี้ยวเลย
ไม
ได้
่